Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้แหละครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆในการดาวน์โหลดทั้งสิ้นนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS เพียงแต่เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้ แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย พิมพ์คำว่ายุทธนาครับ ยอยักษ์สระอุทอทหาร ทอทงนอหนูสระอา พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้ว เรียนเชิญเลยนะครับนอกจากจะเอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้แล้ว ยังเป็นขั้นตอนสำคัญในการเอาไว้ลุ้นกิจกรรมชิงรางวัลกับทางรายการได้ด้วย เรียนเชิญได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่แจ้งความจำนงจะเข้าร่วมสัมมนาสำคัญของเรา Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ อย่าลืมนะครับไปตรวจสอบรายชื่อว่าที่เราแจ้งความจำนงมา ซึ่งแจ้งความจำนงมาเยอะมากๆนะครับ ต้องขออภัยเรารับได้จำนวนจำกัดนะครับ ท่านไปตรวจสอบรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ได้ สอง ช่องทาง ช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม วิธีที่สองผ่านทางไทม์ไลน์ของทางรายการ หรือถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามได้ผ่านทางฮอตไลน์สายด่วนของทางรายการ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า เชิญได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในวันนั้นนะครับ เสาร์ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ณ อาคาร Cat Tower ห้องประชุมใหญ่ชั้น สามสิบ ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเป็นต้นไป ไปพบกันที่นั่นนะครับ ตามนัดอย่าลืมนะครับ ไปพบกันในงานนะครับ คุณผู้ฟังครับ ซัสโก้ ซัสโก้ น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจ ซัสโก้ ดำเนินธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากว่า สามสิบเจ็ด ปี ปัจจุบัน ซัสโก้ มีสถานีบริการทั่วประเทศกว่า สองร้อย แห่ง ให้บริการทั้งน้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซ เอ็น จี วี และก๊าซ แอล พี จี น้ำมันซัสโก้มาจากโรงกลั่นไทยออยล์ ซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของประเทศ ด้วยความเป็นสถานีบริการน้ำมันสายเลือดไทย ที่ให้บริการด้วยมิตรภาพและความจริงใจ ซัสโกจึงเน้นเรื่องคุณภาพน้ำมันเป็นเรื่องหลักและยังคงเดินหน้าพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องเชิญนะครับซัสโกซัสโกน้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับขอแสดงความยินดีกับศุภาลัยจำกัดมหาชนด้วยศุภาลัยจัดพิธีฉลอง Topping Up Ceremony บนยอดอาคารคอนโดศุภาลัยมอนเต้แอทเวียงเชียงใหม่นะครับโดยคุณอัชราตั้งมติธรรมรองประธานกรรมการบริหารคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการและคุณอาทิตย์พีชานนท์กรรมการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนำคณะสื่อมวลชนนะครับร่วมพิธีฉลอง Topping Up Ceremony บนยอดอาคารคอนโดศุภาลัยมอนเต้แอทเวียงเชียงใหม่ในบรรยากาศมุมมองแบบ Bird Eye View เพื่อความเป็นสิริมงคลในการพักอาศัยของลูกค้าท่ามกลางกลิ่นอายวัฒนธรรมล้านนาในโอกาสจัดงานศุภาลัย Thanks Place Tour สองพันสิบหก นะครับพร้อมแถลงผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแถลงแผนการรุกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าศุภาลัยปีนี้ก็รุกหนักเลยทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะครับศุภาลัยจำกัดมหาชนจัดโปรโมชั่นศุภาลัยบิ๊กโบนัสนะครับมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้จองโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมสร้างเสร็จพร้อมโอนตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ห้าแปด จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี ห้าเก้า นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขายหรือที่ศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม นะครับอีกทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจครับคุณผู้ฟังครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร พลัส สิบทับสิบหก กองนี้อายุประมาณ หก เดือน เสนอขายระหว่างวันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ กองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศนะครับ อายุประมาณ หก เดือนสำหรับกองนี้ประมาณการผลตอบแทน หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเสนอขายจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด แล้วกด แปด หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศโทร หนึ่งสามสามสาม นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับมีข่าวดีมาฝากสำหรับคนที่จ้องๆหาจังหวัดจะเปลี่ยนงานอยากไปทำงานกับบริษัทข้ามชาติบริษัทต่างชาติที่เข้ามาตั้งสาขาในประเทศไทยไปดูสเปคนะครับว่าบริษัทต่างชาติต้องการบุคลากรสเปคแบบไหนจบทางด้านไหนมีทักษะอะไรและต้องมีทักษะพิเศษตรงไหนเพิ่มเติมจึงจะมีแต้มต่อในการจะเข้าไปทำงานกับบริษัทต่างชาติที่เข้ามาตั้งบริษัทในประเทศไทยนะครับผมเชิญท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนการตลาดและการขายบริษัทโรเบิร์ตวอลเทอร์ประเทศไทยซึ่งเป็นบริษัททางด้าน เอช อาร์ ระหว่างประเทศนะครับคุณณัฐติยาซอให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณณัฐิยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณยุทธนาค่ะ
อ ขอบคุณที่แวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณณัฐิยา
ด้วยความยินดีค่ะ คุณยุทธนาค่ะ
ก่อนอื่นครับทางโรเบิร์ต วอลเทอร์ประเทศไทยเนี่ยหน้าที่หลักๆฟังก์ชันหลักๆของบริษัทเห็นว่าทำหน้าที่สกรีนคนที่จะมาทำงานให้กับบริษัทต่างชาติในบ้านเราเป็นหลักเลยแหละครับคุณณัฐิยา
ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้ข้อมูลนิดนึงในเรื่องของธุรกิจของทาง Robert Walters นะคะ
ครับ
ถ้าอย่างในประเทศไทยเราอาจจะได้ยินในธุรกิจที่เป็นการจัดสรรจัดหางาน โดยของทาง Robert Walters เนี่ยจริงๆเราเป็นธุรกิจที่มาจากประเทศอังกฤษ เปิดมาจริงๆเนี่ยสามสิบปีแล้วนะคะแต่ในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เป็นเราเปิดมาเป็นปีที่แปดนะคะ
อืม ครับ อืม
เนื่องด้วยความต้องการของตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าตลาดเองเนี่ยต้องการค้นหา talent มากขึ้น
ครับ
ด้วยการแข่งขันทางการตลาดเนี่ยธุรกิจของทาง Robert Walters เนี่ยจึงมีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ
ในธุรกิจที่เราทำปัจจุบันเนี่ย area ที่เราดูจะเป็นการจ้างงานในระดับการทำงานประสบการณ์น่าจะประมาณสักห้าปีขึ้นไปนะคะ
อืม
ยาวจนถึงยี่สิบปีเลยก็มี แล้วก็จะแบ่งเป็นไปตาม area ในการจัดสรรหางาน ก็จะมีไปตั้งแต่การขายและการตลาดนะคะ
ครับ
มีการเงินและการบัญชี มีในส่วนของฝ่ายทรัพยากรบุคคล
ครับ
มีในส่วนของการธนาคาร แล้วก็ถ้าเป็นเทรนด์ใหม่ตอนนี้ที่เข้ามาก็จะมีเป็น supply chain นะคะ
อืม
และรวมถึง ไอ ที ด้วยค่ะ
ครับ นะครับทั้งระดับผู้เชี่ยวชาญระดับ Manager และระดับพนักงานทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นในระดับ Manager ขึ้นไปจนถึงระดับสูง
อื
ในระดับลงมาจาก
ม
Manager ก็มีแต่อาจจะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ
ครับก็คือตั้งแต่ระดับ Manager ขึ้นไปนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ระดับ Manager ระดับผู้ช่วย Manager นะครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง
นะฮะต้องบอกว่าทางด้านของบริษัทโรเบิร์ต วอลเทอร์เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำทางด้าน
ค่ะ
เอช อาร์ นะครับสรรหาบุคลากรในระดับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆนะครับให้กับบริษัทต่างชาติในบ้านเรานั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีสาขาอยู่หลายประเทศเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้จะมีทั้งหมด สี่ ประเทศทั่วโลกนะคะ
อืม
ทั้งหมด ห้าสิบห้า ออฟฟิศ เราจะมีทั้งที่ในฝั่งของยุโรปและฝั่งของเอเชียด้วยค่ะ
ดีครับดีครับเอาละครับทีนี้ขอความรู้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของแนวโน้มการที่ทางต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาตั้งบริษัทในบ้านเราแล้วก็มาสรรหาบุคลากรเพื่อทำงานด้วยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วในช่วงระยะเดียวกันของปีนี้กับของปีก่อนเนี่ยแนวโน้มค่อยๆขยับดีขึ้นบ้างไหมครับคุณณัฐิยาครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับช่วงครึ่งปีแรกนะคะของปี สองพันสิบหก
อ่า
ตอนนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยจริงๆยังถือว่าตัวเลขค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ
ครับ อืม
เนื่องด้วยของเศรษฐกิจปีนี้เนาะอาจจะมีผลกระทบ แต่ว่าโดยธุรกิจของการว่าจ้างงานเนี่ยหรือว่าในกลุ่มพนักงานที่ทำเงินให้กับบริษัทยังไงแล้วเนี่ยก็ยังมีความสำคัญกับธุรกิจ
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจในบาง sector อาจจะมีนิ่งไปบ้างลงไปบ้าง
อืมอืมอืม
แต่ในการว่าจ้างงานของเราปีนี้กับปีที่แล้วยังถือว่า active ค่ะ
ครับส่วนใหญ่มาจากไหนครับจากอเมริกาจากยุโรปฝั่งเอเชียด้วยกันหรือว่าจากทาง ซี แอล เอ็ม วี เพิ่มมากขึ้นครับ
ตอนนี้นี่ถ้าที่เห็นนะคะยังเป็นประเทศที่กระจายอยู่
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเรามองในกลุ่มธุรกิจที่เข้ามาตอนนี้จะเป็นในธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่เราจะเห็นเข้ามาเยอะขึ้นในช่วงต้นปีนี้ เรากำลังเห็นเทรนด์การว่าจ้างงานในกลุ่ม digital marketing ค่ะ
ครับนะถ้าถามว่าถ้าพูดถึงสัญชาติของบริษัทที่จะมาเปิดในบ้านเราเนี่ยคุณณัฐยาบอกว่าก็กระจายกระจายกันไปใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะยังถือว่าคละอยู่
อเมริกาก็มียุโรปก็มีเอเชียไกลก็มีแล้วก็แถวซีแอล
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี ก็มีแต่ถ้าพูดเป็นกลุ่มธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าเป็น
ถูกต้องค่ะ
อีคอมเมิร์ซ เนี่ยอันเนี้ยมากที่สุดเลยใช่ไหม
ตอนนี้กำลังมาแรงใช่ค่ะ
อ่า อีคอมเมิร์ซ แล้วก็พวกเกี่ยวกับดิจิตอลต่างๆอันนี้มาแรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าทำไมธุรกิจประเภทนี้ถึงมาค่อนข้างแรงในบ้านเราครับเห็นว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ของตอนนี้ในกลุ่มของการซื้อการขายของผู้บริโภคเนี่ย
อืม
มีลักษณะอุปนิสัยที่เปลี่ยนไปนะคะ
ใช่
อย่างคุณชุดาเองน่าจะมีเคยช้อปปิ้งออนไลน์ online shopping นะคะทางหน้าเว็บไซต์
ครับ
พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป
อืม
กลุ่มธุรกิจพวกนี้เนี่ยก็เริ่มจะตอบรับการซื้อขายในช่องทางนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่เข้ามาหลากหลาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางนะคะ
อืม
หรือเป็นจริงๆตอนนี้แม้กระทั่งเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเองก็เริ่มมีแล้ว
ครับ
กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็เริ่มมีเห็นเข้ามา เพราะฉะนั้นในแต่ละอีคอมเมิร์ซที่เข้ามาเนี่ยก็จะ cover หลาย product ค่ะในหลายกลุ่มผู้ซื้อค่ะ
ครับ นะก็คือมาจัดตั้งลักษณะเป็นอีคอมเมิร์ซแต่ว่ามาจากหลากหลายอุตสาหกรรมหลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอาละครับขยับมาถึงสเปคของบุคลากรที่บริษัทต่างชาติที่เข้ามาตั้งบริษัทในบ้านเราเนี่ยเขาต้องการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บุคลากรที่เขาต้องการเนี่ยเอาระดับตั้งแต่ manager ขึ้นไปกันแล้วกัน
ได้ค่ะ
ตรงกับสเปคของทางโรเบิร์ตวอเตอร์ที่ถนัดเนี่ยสเปคแบบไหนที่บริษัทเหล่านี้ต้องการบ้างครับคุณณัฐยาครับ
Top one อันดับหนึ่งก็คือจะต้องเป็นในเรื่องการใช้ภาษา
ภาษาอังกฤษต้องดีเยี่ยมเลย
นะคะ ต้องดีเยี่ยมเลยใช่ค่ะ ต้องสามารถที่จะสื่อสารได้ สามารถที่จะ present งานได้นะคะ
อืม
สามารถที่จะต่อรองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษตอนนี้ถือว่าเป็น number one requirement ที่คนไทยจะต้องมีนะคะ ถ้าต้องการที่จะทำงานกับกลุ่มธุรกิจต่างชาติ
ภาษาอังกฤษต้องขั้นเทพทั้งพูดและเขียนนะพูดฟังเขียน
ค่ะเอ่อเทพ
นะต้องขั้นเทพเลยนะ
เทพหรือไม่เทพ ถ้าเทพก็อาจจะได้งานในรายได้ที่สูงขึ้นไปอีก ถ้าลงมาก็ยังมีตลาดที่ตอบรับค่ะ
อ๋อถ้าขั้นเทพมากๆก็รายได้สูงหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าขั้นเทวดาธรรมดาก็อาจจะรายได้ลดหลั่นลงมาซะหน่อยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ แต่ยังมีที่ให้อยู่นะคะ
ครับ
ก็ยังใช้ภาษาอยู่ค่ะ
นอกจากมีทักษะที่ดีเยี่ยมทางด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
ค่ะ
การมีความรู้ด้านภาษาอื่นๆประกอบไปด้วยยกตัวอย่างเช่นจีนญี่ปุ่นหรือทาง
ค่ะ
ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยอันนี้จะมีแต้มต่อเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ภาษาที่สามเนี่ย
อ่า
การต่อยอดคือจะช่วยในเรื่องของธุรกิจถ้าอย่างภาษาจีน ตอนนี้เนี่ยแน่นอนมีธุรกิจหลายกลุ่มที่ในเมืองไทยนะคะที่ต้องการจะหาบุคลากรที่สามารถที่จะไปเปิดตลาดต่างประเทศอย่างเช่นประเทศจีนอย่างนี้
ครับ
นะคะโดยกลุ่มภาษาญี่ปุ่นก็เช่นกันญี่ปุ่นเนี่ยมี
อืม
character ค่อนข้างพิเศษในเรื่องการติดต่อสื่อสารทางธุรกิจเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการได้ภาษาแล้วก็ยังเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรม
อืม
การทำงานเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดต่อยอดแน่นอนในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะแน่นอนเป็นจุดที่แข่งขันได้แต่ว่าตอนนี้เพื่อค่ะ
เช่นเช่นภาษาลาว ภาษาพม่า ภาษาเขมร ภาษาอินโดนีเซีย
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องเป็นจุดแข็งถ้าเรามีแต่ว่าในกลุ่มเพื่อนบ้านตรงนี้เนี่ยณตอนนี้ที่เราเห็นในเรื่องของการสื่อสารในการทำธุรกิจจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยเหมือนกัน
อ่า ครับ เอาภาษาอังกฤษเป็นหลักไว้ก่อนกันแล้วกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าภาษาที่สามได้ก็จะมีแต้มต่อเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ
นะครับ นอกจากทักษะทางด้านภาษายอดเยี่ยมแล้วเนี่ย เห็นว่าทักษะเฉพาะทางในสาขางานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญรองลงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะคือในส่วนของเรื่องทักษะของงานเนี่ยแน่นอน
อืม
skill ในแต่ละสายงานจะต้องมาอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
skill แต่ละสายงานมาเนี่ยถ้าภาษาไม่ได้แล้วมันจะเกิดข้อจำกัดในการติดต่อกับออฟฟิศที่ต่างประเทศติดต่อกับลูกค้าที่เป็นต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นแน่นอน
ครับ
skill set ต้องมีในเรื่องของแต่ละ industry
อืม
ภาษาเป็นสิ่งที่ตามมาอันนี้จะต้องควบคู่กัน
ครับ
ยังไง skill ก็ยังหายไปไหนไม่ได้ค่ะ
อ่า นะครับ และความเป็นผู้นำเห็นว่าการเป็นผู้นำที่สามารถคิดเชิงกลยุทธ์และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อันนี้ก็จะเป็นแต้มต่อสำคัญที่ควรต้องมีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากค่ะเนื่องจากว่าองค์กรต่างชาติเนี่ยถึงแม้บางครั้งนะคะ skill set เราอาจจะมีแต้มต่อที่น้อยหน่อยแต่ถ้าเราเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ
อืม ครับ
มีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยคุณสามารถที่จะ apply เข้าในหลากหลายธุรกิจได้
อืม
ค่ะอันนี้เป็นเป็นสำคัญที่ทำให้เรา
นะ
diversify หรือว่าสามารถที่เข้าไปในธุรกิจที่แตกต่างได้
นะภาวะผู้นำเนี่ย
ค่ะ
เวลาสกรีนเนี่ย ตรงนี้ดูยากไหมครับ
ภาวะผู้นำเนี่ยเวลาที่เราสกรีนก็ดูไม่ยากนะคะเพราะว่าโดยคนที่มีภาวะผู้นำเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่สองแบบค่ะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เป็น natural born <laughs> born to be นะคะหรืออีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ถูกองค์กรเนี่ยได้หล่อหลอม
อืม อ่า ได้บ่มเพาะมา
ฝึกฝึกฝนใช่ค่ะให้เกิดมาถึงจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นจะมีอยู่สองไทป์ถามว่าเห็นได้ยากหรือง่ายไหมไม่ยากค่ะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจในการตอบคำถามในเรื่องของ
ครับ
vision ที่เขาให้เวลาเล่าเรื่องราวที่เขาทำมาประสบการณ์การทำงานอันนี้ก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจน
ครับ นะครับ นี่คือสเปคเนี่ยครับ ที่บริษัทต่างชาติในบ้านเราต้องการนะครับ บุคลากรระดับ Manager ขึ้นไปเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งครับต้องมีทักษะภาษาอังกฤษค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วยิ่งมีภาษาที่สามได้ก็จะเป็นแต้มต่อเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นครับก็จะต้องมีทักษะเฉพาะในสาขางานที่ตัวเองมีประสบการณ์อยู่
ค่ะ
รวมทั้งต้องมีภาวะความเป็นผู้นำที่สามารถคิดเชิงกลยุทธ์และคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้นะครับนะอันนี้จะเป็นสเปคพื้นฐานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ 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 ถ้าเกิดว่าจะแนะนำไปในจุดที่ต่อยอดไปอีก ถ้าเกิดสมมติน้องๆอะนะคะ
ครับ
ที่กำลังจะมาขึ้นในจุดที่เป็น
อ่า
management เนี่ย
ครับ
ในหลาย ๆ ครั้งเราจะมองว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมติเราไม่เคยได้รับโอกาสในการเป็น manager
เออ
แล้วเราจะเป็น leadership ได้ยังไง
ใช่
เพราะเราไม่เคยได้รับโอกาสนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยต้องตั้งต้นทำตัวให้น่าได้รับโอกาสด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่ามากไปกว่านั้นเนี่ยโอกาสพวกนี้เนี่ยคือถ้าเขาทำกิจกรรมนอกห้องเรียน
ครับ อ๋อ
สมมติน้องๆที่มาเขาเคยผ่านภาวะที่เป็นผู้นำในแบบนั้นมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มปรับตัวในการที่จะรับโอกาสก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้นำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่า อันนี้คือข้อดีของเด็กกิจกรรมใช่ไหม
ต้องบอกใช่ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะ บางทีลูกค้าจะถามเลยว่า candidate หรือว่าผู้มาสมัครเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง
อ่า
อ่าเราบอกเอ้ยเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยนักเรียนที่เขาเรียนหนังสือค่ะ จะมีกิจกรรม outside classroom ค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับถ้ามีทักษะตามที่คุณณัฐิยาได้เล่าให้เราฟังเนี่ยโอกาสที่จะได้งานแล้วก็ได้อัพเงินเดือนเนี่ยจะมีโอกาสได้อัพสักขนาดไหนครับเนี่ย
ค่ะ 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 ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของเงินเดือนที่จะมีการปรับขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเราจะโฟกัสไปในกลุ่มที่เป็น talent นะคะ
อืม
ที่เราทำอยู่ตอนนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นความต้องการของตลาด
ครับ
ถ้าเป็นกลุ่มของความต้องการของตลาด เวลาที่เราโยกย้ายงานเนี่ย การขึ้นเงินเดือนเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเฉลี่ยแล้วใช่ไหมจะอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินเดือนที่อัพขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับ
ส่วน
industry ด้วย
งั้นขอตัวอย่างหน่อยส่วนใหญ่เวลาย้ายงานแล้วเนี่ยนะครับมาอยู่บริษัทต่างชาติและจะได้อัพเงินเดือนขึ้นเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ที่พูดนี่คือจะ cover ในฟังก์ชันนะคะ เรามีทำเป็น salary survey ออกมา
ครับ
ก็จะ cover ฟังก์ชันทั้งหมดก็จะเป็นการขายการตลาด การเงินการบัญชี
อืม
ในส่วนฝ่ายทรัพยากรบุคคล ไอ ทีการธนาคารรวมถึง
ครับ
supply chain average จะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วก็หลังๆกลุ่มที่มาแรงคือกลุ่ม supply chain และขนส่งเห็นว่าเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองมากๆเลยในช่วงหลังๆนี้แหละครับ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เมืองไทยกำลังจะกลายเป็น hub ในของหลาย ๆ ธุรกิจ เพราะฉะนั้นระบบการจัดการการขนส่ง
อ๋อ
supply chain เองเนี่ย
ครับ
หรือว่าการจัดการ warehouse นะคะ เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้น
อืม
เมืองไทยยังมีบุคลากรที่มีความรู้ด้านนี้เนี่ยจำกัดอยู่
ขอความรู้เพิ่มเติมได้ไหมครับคุณณัฐิยาครับ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าบริษัทต่างชาติที่เราเห็นก็มีหลายๆบริษัทเขาก็เอาระดับ manager หรือผู้บริหารเนี่ยจากทางบริษัทแม่มา
ค่ะ
แล้วก็เอารับพนักงาน local เนี่ยก็มาเป็นลูกทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ยและส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการคนไทยเนี่ยไปเป็นลูกทีมหรือไปเป็น
ค่ะค่ะ
manager มากกว่ากันครับเนี่ย
ค่ะ ถ้าพูดถึงเทรนด์จริงๆนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของคนไทยนะคะ
อ๋อ ครับ
บริษัทต่างชาติโดยส่วนใหญ่ต้องการคนไทยไปเป็นผู้นำในบริษัทต่างๆ
อ๋อ
เพราะตอนนี้เนี่ยทางต่างชาติถามว่าทำไมธุรกิจ recruit ถึงเริ่ม active มากขึ้น
เออเออ
เพราะว่าเขาต้องการเฟ้นหาคนไทย ที่สามารถมีเรื่องของการใช้ภาษาได้ดี
อืม
มีความเป็นผู้นำมีเรื่องของกลยุทธ์
ครับ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยสมัยนี้เก่งขึ้นมากนะคะต้องบอกแล้วก็ต่างชาติที่เข้ามาพยายามที่จะหาคนไทยที่จะทดแทนต่างชาติเพราะว่าเขาสามารถที่จะสื่อสารภาษาได้ทั้งสองแบบภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้เพราะฉะนั้นลูกน้องหรือทีมงานที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาสามารถที่จะใกล้ชิดได้มากกว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของคนไทยนะคะ
ใช่ อืม อืม ครับ แล้วก็โอกาสเนี่ยจะเป็นของคนที่จบจากเมืองนอกกับคนที่จบอินเตอร์นะในบ้านเราอันนี้จะมีโอกาสก่อนหรือเปล่าครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องภาษาแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติโดย nature ถ้าเกิดว่าเขาเรียนต่างประเทศมาจะได้เปรียบแต่ก็เห็นไม่น้อยนะคะคนไทยที่จบในมหาลัยเมืองไทยนี่แหละแต่ว่าสามารถที่จะมี
อ่า เออ
outside study ของเขาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเสริมเรื่องการท่องเที่ยวการเดินทางมีการทำกิจกรรมกลุ่มที่เป็นเรื่องของการใช้ภาษาเขาก็สามารถพัฒนาทักษะได้ดีอาจจะไม่ได้เร็วเท่าคนที่ไปอยู่ในประเทศเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำงานในระยะยาวกับฝรั่งกับต่างชาติได้เยอะเนี่ย
เออ ครับ ครับ เออ ครับ
ก็จะพัฒนาทักษะเรื่องภาษาดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสียเปรียบทุกประตูใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สำหรับคนที่จบมหาวิทยาลัยในประเทศนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับ จะฝากคำแนะนำอะไรไปยังผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนงานนะครับ
ค่ะ
ทั้งในระดับ
ค่ะ
Manager ทั้งในระดับพนักงานที่ต้องการจะไปทำในบริษัทต่างชาติที่มาเปิดสาขามาเปิดบริษัทในบ้านเรา
ค่ะ
ช่วยให้คำแนะนำทิ้งท้ายไว้หน่อยเชิญครับ
ค่ะ ได้ค่ะสำหรับเรื่องของการย้ายงานนะคะถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นท่านใดที่มีความต้องการที่จะมองหางานใหม่ถ้าในฐานะของ recruiter นะคะก็อยากจะแนะนำให้หางานที่เป็นสิ่งที่เราชอบที่เราใช่เป็นงานที่มีหน้าที่การงานที่เราเห็นชัดเจนมากกว่าเรื่องของตัวเงิน
อืม อืม
นะคะตัวเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ตามมาถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบเราจะทำได้ดี
ครับ อืม
ถ้าเราอยู่ในองค์กรที่เขามีอนาคตทางการงานให้เราชัดเจนเงินก็จะตามมาเรื่องของการขยับภายในองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราโยกย้ายงานเราได้เงินเดือนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันการที่เราอยู่ในองค์กรปัจจุบันแล้วเราพัฒนาศักยภาพของเราอันนี้ปีต่อปีเราก็จะได้เงินเดือนขึ้นด้วยและถ้าเกิดว่าเรามีการขยับขยายในเรื่องตำแหน่งงานของบริษัทที่เราอยู่อะค่ะเวลาที่เราย้ายไปที่ใหม่เขาก็จะเห็นเราเป็นหนึ่งใน
อืม
potential ที่เขาอาจจะ develop ขึ้นไปเพราะฉะนั้นอยากจะให้โฟกัสเรื่องของงานที่รักองค์กรที่เขามีหน้าที่การงานที่ชัดเจน
อืม ครับ
แล้วเงินจะตามมาค่ะ
อ่า และ skill เพิ่มเติมที่ควรมีเป็นพิเศษเนี่ย จะฝากอะไรเพิ่มไหมครับ
ค่ะ
คุณณัฐยาครับ
ค่ะถ้า skill ในเรื่องของพิเศษที่จะเพิ่มเติมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องของภาษาเป็นจุดที่หยุดไม่ได้ key สำคัญหลักๆที่เราหากันทุกวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งภาษาความรักความเป็นผู้นำเรื่องของความคิดเชิงกลยุทธ์อันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องมีแต่จะมีด้วยอย่างไรเราสามารถที่จะ
อืม
develop จากการทำงานของเราปัจจุบันหรือว่า outside ในชีวิตประจำวันทั่วไปได้ด้วยนะคะแต่จุดนี้ต้องมีเพราะเป็นการแข่งขันที่สูงค่ะ
ครับ อ่า เรื่องใช้คอมเนี่ยก็ต้องขั้นเทพด้วยไหมครับ
คอมพิวเตอร์จริงๆ อันนี้น่าจะเป็นโดยยุคดิจิทัลแบบนี้แล้วเนี่ยน่าจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ
อ่า อ่า
จะต้องค่อนข้างใช้ได้ในทุกๆระบบปฏิบัติการ แต่ว่าในระดับผู้นำเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้ถึงกับ operation work ของ administration เยอะมากค่ะ
ครับ นะเอาละครับแหมเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์มากๆเลยวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณณัฐิยาครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณยุทธนาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณณัฐิยาซอผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกการตลาดและการขายบริษัทโรเบิร์ตวอเตอร์ประเทศไทยนะครับมาคุยให้ฟังถึงสเปคที่เป็นที่ต้องการของบริษัทต่างชาติที่มาตั้งในบ้านเราว่าต้องการบุคลากรสาขาไหนสเปคแบบไหนมีความรู้ความสามารถพิเศษยังไงบ้างหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวเพื่อเอาไว้ใช้ในการมองหางานสำหรับคนที่อยากจะทำงานกับบริษัทต่างชาติในบ้านเรานะครับโชคดีนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปอย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือระบบปฏิบัติการ iOS ได้หมดเลยนะครับเข้าไปที่ Play Store ก็ได้ App Store ก็ได้ไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับเวลาหมดแล้วครับผมยุทธนากลับมาใหม่ที่นี่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด